มาเฉลยแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสองด้านล่างนะคะ แบบฝึกหัดด้านล่างนะคะ มีทั้งหมดหกข้อนะคะ มาค่ะครูเฉลยกันค่ะ อ่า มาดูทีละข้อนะคะ มาดูกันค่ะ อ่า ข้อหนึ่งค่ะ โจทย์บอกว่าวิโจทย์บอกว่า สองจุดหนึ่ง หารกับ ศูนย์จุดสาม นะคะ สองจุดหนึ่ง เราก็แปลงเป็นเศษส่วนใช่ไหมคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้เศษ ยี่สิบเอ็ดส่วนสิบ นะคะ หนึ่งตำแหน่งนะคะ ส่วนเป็นสิบนะคะ ศูนย์จุดสาม แปลงเป็นเศษส่วนได้เศษสามส่วนสิบนะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ อ่า ทีนี้เราได้แล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ดส่วนสิบ หารกับเศษสามส่วนสิบนะคะ เราก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณค่ะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า พอเราได้ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแล้วเราก็จะได้ตรงนี้นะคะ นี่เราก็มาตัดกันเลยค่ะ พอได้เครื่องหมายคูณแล้วเรามาตัดกันเลยนะคะ ตัดกันเลย สิบ ตัดสิบได้ไหมคะ นี่ สิบ หารสิบได้ไหมคะ สิบ หนึ่ง สิบ สิบ หนึ่ง สิบ ได้ไหมคะ ได้ค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ได้ไหมคะ ได้เหมือนกันค่ะ ตัดได้เลยลูก อ่า สิบ หนึ่ง สิบ ใช่ไหมคะ อันนี้ ยี่สิบเอ็ด กับสาม แม่อะไรคะ แม่สาม สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ด้านบนเหลือ เจ็ด คูณกับหนึ่ง ก็ได้ เจ็ด นะคะ ด้านล่าง หนึ่ง คูณหนึ่ง ได้ หนึ่ง เศษ เจ็ด ส่วนหนึ่ง ก็เท่ากับ เจ็ด นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ เจ็ด นะคะ อ่า ข้อนี้ตอบ เจ็ด นั่นเองนะคะ ดังนั้น สองจุดหนึ่ง หารกับ ศูนย์จุดสาม เท่ากับ เจ็ด นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสองโจทย์บอกว่าไงคะ ศูนย์จุดสามสอง หารกับ ศูนย์จุดสี่ นะ มาดูกันเลยค่ะ ศูนย์จุดสามสอง ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะคะ คือส่วนร้อยนะคะ ได้เศษ สามสิบสอง ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ศูนย์จุดสี่ ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ ได้เศษ สี่ ส่วนสิบ นะคะ อ่า ต่อไปเครื่องหมายหารเหมือนเดิม เปลี่ยนจากหารเป็นคูณค่ะ แล้วกลับเศษเป็นส่วนนะคะ เราก็จะได้ นี่ สามสิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย คูณกับ สิบ ส่วนสี่ นั่นเองนะคะ ตัดได้ไหมคะ ได้ค่ะ หาตัวมาหารได้เลย ตัดได้ยังไงคะ สิบ หนึ่ง สิบ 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 เป็นหนึ่งร้อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ ต่อไป สี่ กับ สามสิบสอง แม่ สี่ ได้ไหมคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ แปด สามสิบสอง ใช่ไหมคะ อ่า จริงๆอ่ะเราสามารถตัดได้อีก แต่ว่าเราจะแปลงเป็นทศนิยม ดังนั้น เราก็จะปล่อยให้ตัวส่วนเนี่ยเป็น สิบ เป็นร้อย เป็นพันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง สาม ตำแหน่งได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่า ทีนี้เราเหลือ แปด คูณ หนึ่ง ก็ได้ แปด ใช่ไหมคะ สิบ คูณ หนึ่ง ก็ได้ สิบ ก็ได้เศษ แปด ส่วนสิบ นั่นเองนะคะ เศษ แปด ส่วนสิบ เปลี่ยนเป็นทศนิยมได้ ศูนย์จุดแปด นั่นเองนะคะ อ่า นี่นะคะได้เศษแปดส่วนสิบนะคะอ่าต่อไปมาดูข้อสองข้อสามค่ะข้อสามข้อสามโจทย์บอกว่า ศูนย์จุดห้าเจ็ดหก หารกับ ศูนย์จุดเก้า เท่ากับเท่าไหร่คะมาดูกันเลยเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเลยนะคะ ศูนย์จุดห้าเจ็ดหก เปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ส่วน หนึ่งพัน ทศนิยมสามตำแหน่งนะคะส่วน หนึ่งพัน นะคะต่อไป ศูนย์จุดเก้า ได้เศษเก้าส่วนสิบนะคะทศนิยมหนึ่งตำแหน่งทีนี้เปลี่ยนจากหารเป็นคูณเหมือนเดิมค่ะกลับเศษเป็นส่วนเหมือนเดิมนะคะเราก็จะมาตัดกันเลยนี่เราได้ห้าเจ็ดหกส่วน หนึ่งพัน คูณกับเศษสิบส่วนเก้านะคะตัดกันเลยค่ะเอาอะไรตัดได้คะสิบกับ หนึ่งพัน ตัดได้ไหมคะได้ค่ะสิบ หนึ่ง สิบ สิบ หนึ่ง สิบนี่สิบหาร หนึ่งพัน ได้หนึ่งร้อยนะคะอ่าอันนี้เอาแม่เก้าตัดได้ไหมคะเก้ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหกตัดกันได้นะคะแม่เก้าเลยค่ะเก้า หนึ่ง เก้า เก้าอะไรได้ห้าสิบเจ็ดคะ เก้า หก ห้าสิบสี่ใช่ไหมคะ เก้า หก ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ดลบห้าสิบสี่เศษสามเราเขียนสามตรงหน้าหกนี้นะคะเก้าอะไรได้สามสิบหกคะ เก้า สี่ สามสิบหกนะคะเราก็จะได้หกสิบสี่คูณหนึ่งก็ได้หกสิบสี่ค่ะ ข้างล่างเป็นส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะได้หกสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะหกสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย เขียนเป็นทศนิยมได้ ศูนย์จุดหกสี่ นั่นเองนะคะหกสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยทศนิยมสองตำแหน่งนะคะดังนั้น ศูนย์จุดห้าเจ็ดหก หารกับ ศูนย์จุดเก้า ได้ ศูนย์จุดหกสี่ นั่นเองค่ะอ่าค่อยๆตัดนะคะตัดให้ด้านล่างเนี่ยอย่าลืมนะคะเวลาตัดเนี่ยตัดให้ตัวตัวส่วนเนี่ยเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเพราะว่าเราจะต้องแปลงเป็นทศนิยมนะคะคำตอบเป็นทศนิยมนะคะอ่าต่อไป ข้อสี่ค่ะข้อสี่โจทย์ให้เลยไหมคะห้าสิบสี่หารกับ ศูนย์จุดหก ได้เท่ากับเท่าไหร่ห้าสิบสี่อ่าไม่ใช่ทศนิยมเขียนไปเลยห้าสิบสี่ ศูนย์จุดหก เขียนได้เป็นเศษหกส่วนสิบนะคะทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง นี่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ได้เลยนะคะตัดได้เลยค่ะอ่า อ่าตัดได้เลยนะคะหกแม่หกได้ไหมคะหก หนึ่ง หก หก เก้า ห้าสิบสี่ใช่ไหมคะอ่า เก้า หก ห้าสิบสี่นั่นเองได้เท่าไหร่คะเก้าคูณกับสิบก็ตอบเก้าสิบนั่นเองนะคะตอบเก้าสิบนะคะ ตอบเก้าสิบเลยนะคะอ่าเก้าสิบก็คือ เก้าสิบจุดศูนย์ นั่นเองนะคะอ่าต่อไปมาดูข้อห้าค่ะ ข้อห้าโจทย์บอกว่าไงคะเจ็ดหารกับ ศูนย์จุดสอง อ่าเจ็ดมาเขียนเลยค่ะ เป็นจำนวนนับไปแล้วนะคะ ศูนย์จุดสอง เปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้เศษสองส่วนสิบนะคะทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะอ่าตัดได้ไหมคะได้ค่ะเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเหมือนเดิมนะคะนี่เรามาตัดกันนะคะ ตัดได้ยังไงเอ่ยมาดูกัน สองกับสิบตัดได้ไหมคะสอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบนะคะอ่า ต่อไปเจ็ดห้าตอบอะไรคะเจ็ดห้า สามสิบห้าค่ะตอบสามสิบห้านะคะอ่าต่อไปมาดูข้อหกนะคะข้อหกโจทย์บอกว่าไงคะ หนึ่งจุดศูนย์แปด หารกับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดศูนย์แปด อ่าทศนิยมสองตำแหน่งเขียนเป็นเศษส่วนได้หนึ่งร้อยแปดส่วนหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งจุดแปด ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเศษสิบแปดส่วนสิบนั่นเองนะคะทีนี้ก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเหมือนเดิมนะคะอ่าเราก็จะได้หนึ่งร้อยแปดส่วนหนึ่งร้อยคูณกับสิบส่วนสิบแปดเรามาตัดกันเลยนะคะอ่าเอ๊ะอันนี้สังเกตนะคะว่า ตัวส่วนเนี่ยมีหนึ่งร้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดสิบแปดแน่นอนเลยนะคะอ่าอะไรหารได้บ้างอะไรคูณได้บ้างเอาแม่สองเอาสิบกับสิบแปดตัดได้ไหมคะได้ค่ะแม่สองง่ายๆ สอง เก้า สิบแปด สอง ห้าสิบนั่นทีนี้แม่เก้าแม่เก้ากับหนึ่งร้อยแปดได้ไหมคะ อ่าแม่เก้ากับหนึ่งร้อยแปด ตัดเลยค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้าอ่าสิบลบเก้าเศษหนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดนะเก้า สอง สิบแปด หมดหรือยังคะหมดแล้วค่ะเพราะว่าเราจะให้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำเป็นทศนิยมนะคะอ่าสิบด้านตัวเศษสิบสองคูณห้าได้หกสิบนะคะได้หกสิบส่วนหนึ่งร้อยนะคะทศนิยมกี่ตำแหน่งคะสองตำแหน่งนะคะทศนิยมสองตำแหน่งนะคะได้ ศูนย์จุดหกศูนย์ นั่นเองนะคะนี่ ดังนั้น หนึ่งจุดศูนย์แปด หารกับ หนึ่งจุดแปด ได้ ศูนย์จุดหกศูนย์ หรือ ศูนย์จุดหก นั่นเองนะคะศูนย์ตัวหลังเนี่ยมันไม่มีค่านะคะเขียนเป็น ศูนย์จุดหก หรือ ศูนย์จุดหกศูนย์ ก็ได้เหมือนกันนะคะตอบ ศูนย์จุดหก นั่นเองนะคะดูดีๆนะคะครูเฉลยหมดแล้วนะคะ